ไปทางคณะกรรมการรอบที่สองคือหันกลับหลังหัน เขาจะฟังทั้งด้านหลัง รอบที่สามคือหันหน้าเข้าหากัน ฟังเสียงนกหวีดถ้า กรรมการบอกว่า นี่ให้เร่งถ้ากรรมการอย่างนี้ให้ฝ่ายนี้หยุดฝ่ายนี้จะเร่งขึ้น ฟังทั้งสองฝ่าย นะครับเข้าใจแล้วครับ
นะครับสรุปมี3ท่านะครับ
หลังหัน
นะครับ ต่อไปนะครับเป็นท่าที่สองนะครับ ครับเหลือนะครับอีกหนึ่งท่านะครับเอานะครับหันหน้าเผชิญกันเอาจังหวะนี้ผู้ใดที่ซอดนะครับสองท่าบ่คักว่าสั้น
เอาสายปลาคือกันเลย
เอาจบเป็นที่เรียบร้อยเป็นไหนเนาะพี่น้องมานะ